เรายังไม่เห็นใครทำนะที่เอาราเมงมาทำหม้อไฟ
จะทำให้เหมือนตลาดปลาที่ญี่ปุ่นนะคะ
อ๋อ ครับ
กว่าจะมาเป็น ญี่ปุ่นฮาลานี่มันลำบากขนาดไหน
สลามอะลัยกุมครับ มาอยู่กันทุ่งครุอีกแล้วนะฮะอยากกินอาหารญี่ปุ่น ก็ไม่รู้ว่าทุ่งครุมีร้านไหนแต่วันนี้มาเจอร้านหนึ่งเพราะมีแฟนเพจแนะนำมาร้านนี้จะอยู่ตรงข้ามกับประชาอุทิศหกสิบเจ็ดนะครับผมชื่อร้านว่า ABUSHI สังเกตง่ายๆครับอยู่ติดกับปั๊ม Esso เดี๋ยวผมให้ดูหน้าร้านก่อนเน่หน้าร้านตกแต่งอย่างนี้เลยนะฮะนี่คือร้านอาหารญี่ปุ่นฮาลาลนะฮะเดี๋ยวไปดูซิว่าจะน่าทานสักแค่ไหนนะฮะไปไปดูกันเลย อ่ามาแล้วนะฮะหลังจากเข้ามาในร้านก็เดี๋ยวคุยกับทางผู้จัดการร้านสักนิดนึงอ่ะให้แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ เป็นผู้จัดการร้านของ ABUSHI นะคะ ของเรามี สาม สาขา มีทั้งบางอ้อ มีทั้งประชาอุทิศ แล้วก็ตอนนี้มีที่เอเชียทีคด้วยค่ะ ตอนนี้สาขาที่ประชาอุทิศเป็นสาขาที่สอง ของเราจะเป็นตลาดปลาที่ญี่ปุ่นนะคะ จะเป็นแนวนั้นก็คือไม่ได้หรูหรา แต่ให้เป็นเหมือนธรรมชาติ เหมือนบ้านๆให้เข้าถึงง่ายทุกระดับชั้นนะคะ
อืมครับผมช่วงหน้าร้านที่ว่าเป็นซุ้มที่นั่ง
จะเป็นเหมือนป้ายรถเมล์หรือป้ายรถไฟของญี่ปุ่นนะคะ เราจำลองมาตรงนั้น
ครับ
เดี๋ยวจะมีแต่งเพิ่มอีกนิดหน่อย
ก็สามารถมาถ่ายรูปกันได้
เมนูหลากหลายมากค่ะ แล้วก็แต่ละสาขาจะมีจุดเด่นของเมนูที่เป็น signature ไม่เหมือนกัน ก็ที่นี่นะคะจะมีราเมงหม้อไฟ ซึ่งสาขาอื่นไม่มี ก็เมนูที่แนะนำจะเป็นเนื้อพิคันย่าค่ะ ตัวนี้เราซูวีมาแล้ว แปด ชั่วโมง แล้วก็จะมีเป็นแซลมอนเซตค่ะแซลมอนเซตจะมี แปด คำ มีทั้งโร มีทั้งมากิ แปด คำที่ที่เสิร์ฟอะค่ะ ก็จะได้ครบทุกอย่างที่เป็นแซลมอนเลย อ่าร้านนี้จะเปิด สิบเอ็ด โมงค่ะ ปิด สองทุ่ม ศุกร์เสาร์อาทิตย์เราจะเปิด สิบเอ็ด โมง ปิด สามทุ่มค่ะ เปิดทุกวันค่ะ
อ่าโอเคถ้าหากว่ามีคนดูอยู่อยากจะมาทานที่นี่
อ่าอยู่ตรงข้ามประชาอุทิศ หกสิบเจ็ด ค่ะ ข้างปั๊ม Esso เลย อันนี้จอดรถได้ทั้งในปั๊ม ทั้งหน้าร้านเลยค่ะ
อืมอ่าโอเคนะฮะใครที่สนใจอาหารญี่ปุ่นย่านทุ่งครุมาโดนกันได้นะที่ร้าน ABUSHI ยังไงขอบคุณทางผู้จัดการมากครับ
ขอบคุณมาก
อ่ามาแล้วนะเมนูหลากหลายมากเลยเดี๋ยวให้เชฟแนะนำดีกว่าว่ามีเมนูอะไรบ้างตรงนี้ครับเชฟ
นี่เป็นข้าวหน้าปลาไหลเต็มตัวนะครับผม
เขานับปลาไหลแบบเต็มตัวเลยฮะอันนี้ โอ้โหหมักอะไรยังไงบ้างครับเนี่ย
คือของเราต้องบอกไว้ก่อนของเราใช้เป็นอูนิ อูนิก็คือปลาไหลน้ำจืดจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ เนื้อสัมผัสอะไรมันจะนุ่มกว่า
อ่ะเดี๋ยวขอลองชิมก่อนดีกว่านะฮะ
ใช่ครับ ถ้าทานไปแล้วจะมีรสชาติของสมุนไพรซันโช มันจะซ่าๆลิ้นนิดๆ
อ่า
บางท่านทานอาจจะตกใจ เอ๊ะ ทำไมลิ้นชา มีอะไรผิดแปลกหรือเปล่า แต่ว่าคือสมุนไพรนะครับ
กลิ่นนี่ตีขึ้นจมูกเลยตอนนี้นะฮะข้าวหน้าปลาไหลของที่นี่คือทำด้วยความพิถีพิถันให้มาลองกันได้นะฮะสำหรับข้าวเมนูหน้าปลาไหลนะฮะอ่ะต่อดีกว่าเชฟอะไรดีฮะนี่อันนี้ผมเห็นเด่นเลยหม้อไฟเต็บการทาน
เราเรายังไม่เห็นใครทำนะ ที่เอาราเมงมาทำหม้อไฟ ก็เลยลองมาเป็นเมนู signature ของร้านนี้เลยครับ
อันนี้น้ำซุปมีกี่แบบเชฟ
มี มีสามแบบครับผม ก็จะมีต้มยำโชยุ แล้วก็มิโซะ
เขาก็จะมี step การทานด้วยใช่ไหมฮะหม้อไฟอันนี้และที่สำคัญที่เห็นอันนี้คือชาชู
เนื้อชาชู
จุ่มไปเลย
จุ่มไปเลยครับผมครับ
อ่ามาอืม
ของเราจะเป็นต้มยำที่แบบฟิวชั่นความเป็นญี่ปุ่นเข้าไป บางท่านทานอาจจะแบบ เอ๊ะ ทำไมมันไม่ต้มยำเหมือนที่เราคิด
เนื้อเด้งมากนะฮะอันนี้
ใช่
น้ำซุปนี่คือเคลือบเคลือบไปเลยอ่ะอืมเป็นอีกเมนูที่ใครมาร้านที่นี่ไม่ควรพลาดจริงๆ
อิกุระหน้าล้นนะครับผม จริงๆจะมีสองขนาด อันนี้ขนาดเล็กนะครับ ถ้าอีกขนาดก็อิกุระเยอะกว่านี้สองเท่า อิกุระเนี่ยกว่าเราจะหาซับที่เป็นฮาลาได้นี่คือแบบส่วนใหญ่ถ้าว่าอิกุระที่ดองโชยุนี่คือจะไม่ฮาลา
ครับ
โชยุที่เราเลือกใช้ก็ต้องเป็นฮาลา
อืม
คุณลูกค้าอาจจะไม่รู้ว่ากว่าจะมาเป็นญี่ปุ่นฮาลานี่มันลำบากขนาดไหน ตักให้ให้ครบสามชั้นเลยก็ได้ครับ
อ่า
อ่า ปูอัดข้าวอิกุระ
layer อย่างนี้เลยนะฮะ
การหุงข้าว การตีข้าวเราใส่ความพิถีพิถันลงไป ข้าวเราจะแบบเรียงตัวเป็นเม็ด ไม่แฉะ ไม่ ไม่กรึบเกินไป
อืมเหมือนปลาแซลมอนนี่แตกแบบเปาะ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 ในปากเลยนะทุกคนตอนนี้อ่านี่อันนี้ละกันผมเห็นตั้งอยู่
ครับผม อันนี้เป็นพี่คันย่าซูวีแปดชั่วโมงนะครับผม
อันนี้ก็คือเราจิ้มกับเกลือทานได้เลยนะครับเพื่อให้รส่ชาติเนื้อเนี่ยมันชูขึ้นมา
ใช แล้ว
กลิ่นเนื้อชัดเจนมากครับจานนี้
ใช่
เซตซูชินะฮะ
แซลมอนเนี้ยเนี่ยครับ คุมถึงพื้น แล้วก็มีความหนา คือจะเห็นเต็มๆเลย ไส้กลมๆตรงกลางเลย
อืม ไปสุดท้ายแล้วครับเชฟอันนี้เป็นเซตซาชิมิ
ซาซิมิ ก็
แนะนำหน่อยครับว่าเป็นปลาอะไรบ้างครับอันนี้
ก็จะมีฮามาจินะครับผม ทูน่าครับ
ทูน่า
แล้วก็เป็นแซลมอน
แซลมอน
ซาบะดองนะครับ เราดองเอง แล้วก็เป็นหอยเชลล์ หอยเชลล์นี่เราก็ใส่ซันโชช่วยให้ทานง่ายขึ้น แล้วก็อิกุระไข่หวาน แล้วก็ปูอัด
ให้เชฟเชิญชวนคนดูหน่อยครับ
ลองมาลองดูครับ ราคาผมถือว่าไม่แพงนะ ต่อไปก็จะไม่ได้มีปลาแค่นี้ เราพยายามจะเป็นพรีเมียม เราคิดถึงขั้นจะทำโอมากาเสะของร้าน ABUSHI
ใครมาถึงนะฮะจำหน้าเชฟได้ก็บอกเชฟเลยเนี่ยขอเซตแบบนี้เลยนะฮะเชฟจัดให้เลยนะฮะขอบคุณเชฟมากๆเลยครับขอบคุณทางร้าน
ครับ
ABUSHI ด้วยครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับก็ติดตาม makan halal guide ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ